ขายฟังราคาพี่ขายไหม
ครับ
ก็พี่ขายอยู่ในเพจก็สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
เออ
รถปีใหม่เดี๋ยวอันนั้นปีเก่า
เออ เดี๋ยวแล้วทำไม พี่อยากมาก็คืออยากได้กลับนะแต่ก็จะ
ครับ
แต่เดี๋ยวขายเอาตังค์ไปทำอะไรขนาดนั้นนะ
มัน จะให้เมียไปทำนมครับ
ให้เมียทำนมขายยอมขายรถดีให้ดีนม
ใช่ครับ
ไม่เสียดายรถเหรอ
ไม่
อ๋ออยากได้นมมากกว่า
ใช่อยากได้นมใหม่ๆ
<laughs>
เลยตัดสินใจขายเลยพี่ถ้า
เดี๋ยวแล้วเมียเมียเรานมมันไม่ใหญ่พอนี่นะ
ก็พอได้อยู่แต่อยากได้ใหญ่กว่านี้ครับ
อยากให้ใหญ่กว่านี้อีก เมียอยู่ไหมเมียอยู่ไหม
อยู่ครับ
พี่เรียกมาดูดิ ได้ดูด้วยไหมเอาดู เอาให้ดูด้วยดิ บอกว่าจะ ขายรถให้เมีย ไปทำนม
เน้นออกมานี่หน่อย
เดี๋ยวผมเช็คให้
แล้วก็สวัสดีค่ะแค่นี้พอ พอก็วันอยู่เร็ว เร็ว เร็ว ไม่กล้า
ไม่กลัวไม่กล้าเอางี้ไม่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 ดูได้เออ
แฟนแฟนไม่กล้ามาครับ
อ๋อเขากลัวพี่เหรอหรือพี่น่ากลัวนะ
อยู่เรื่องไหน